เออวันนี้พ่อเฒ่าพามาเที่ยวบ้านพ่อเฒ่าล่ะ วันนี้เรามาแลดอกบัวกัน ในคูข้างบ้านพ่อเฒ่า มันมีบัวใส บัวแดง ขึ้นอยู่ เต็มไปนี่ บัวนี่ เห็นว่าชื่อภาษาอังกฤษว่า Water Lily รู้พ่อเฒ่าอ่านถูกป่ะ ถ้าพ่อเฒ่าอ่านไม่ถูก รู้ถามแม่แล้วก็แม่ช่วยอ่านไม่ให้ฟังกัน ก็ เรามาเลกัน บัวนี่ถ้าเราเก็บนี่นี่พอเท้าลองเก็บอะไรนะเก็บแล้วปอก นะล้างน้ำไม่เกลี้ยง แล้วไปต้มปลาทูนึ่ง เออถ้าใส่หัวทีน้อยๆแล้วหายชาดร้อยอย่างแรง นะพอเท้าลองต้มกินเลยแล้วร้อย ร้อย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  นะถ้ามาเที่ยวบ้านพอเท้าได้ต้มกินกันแหละเลยนี่ครูบอกพอเท้า ขึ้นเต็มหมดนี่ ขึ้นเต็มหมด ตอนแรก ไม่ใช่มี พอเท้า ไป เด็ดมาดอกหนึ่งเอาดอกแค่มันแก่ๆแค่มันทุกจมน้ำแล้ว พอมาถึงก็ เอ่อไหลน้ำก็น้อยๆแล้วไปว่ายในน้ำ ขี้โคลนตื้นๆทักคืบเนี่ย แล้วมันออกเป็นต้นเล็กๆแล้วมาใส่คู่ แล้วขึ้นเต็มหมด นะขึ้นเต็มหมดตอนนี้ไม่ต้องปลูกไม่แหละ ขึ้นเต็มไปทั้งคู่แล้ว เออ ดูเลย เออไอ้ส่วนดอกมันดอกมันเขาว่าเอาไปต้มกับน้ำเป็นน้ำชานะ กินบำรุงสมองสงสัยเหมาะกับพ่อเฒ่าแหละพ่อเฒ่าขี้ลืมแหละพักนี้ หนึ่งเอาดอกบัวแดงเนี่ยต้มกินบำรุงสมองก็ว่า นะพอๆกับน้ำใบบัวบกอะ เออ เออลองเล่ลองเล่ เนี่ย ถ้ามาบ้านพ่อเฒ่า เราได้เล่ดอกบัวกันเช้าๆมันบานตั้งแต่เช้าเลยนะพอสัก เก้าโมงสิบโมงสัก ไอ้สายๆมันก็ ฮุบนะมันฮุบมันฮุบ นะเออลองเลยลองเลย นะก็ขึ้นช่วยนี่ เอาวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะ